รบไม่ใช่นักกอล์ฟอะไรต่างๆ
เอาแล้วเสแดงไม่ตีกอล์ฟเหรอครับ
ผมไม่ตีกอล์ฟ
แล้วจริงๆไม่ตีตีไม่เป็นหรือว่าไม่ชอบหรือว่ามีอคติอะไร
ผมห้ามกำลังพลตีกอล์ฟ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเราเป็นนักรบไม่ใช่นักกอล์ฟ ผมห้ามตั้งแต่ผู้บังคับกองพันแล้วก็ต้องมีอุดมการณ์มากำลัง
ก็สนามกอล์ฟของทหารทั้งนั้นแล้วทำไมเสแดงไม่เสนอยุบไปเลยก็หมดเรื่อง
ก็นั่นสิครับมันก็ถึงอายประชาชนอยู่ทุกวันนี้ครับเพราะไอ้สนามกอล์ฟอยู่ในค่ายทหารเนี่ยก็วันนี้เรารบกับแขกไม่มี RPG สักกระบอกประชาชนดูถูกทุกวันเนี่ยใช่ไหมแล้วยังเดินลอยหน้าลอยตากันอยู่เนี่ยก็ผมถึงต้องพยายาม อธิบายให้ประชาชนฟังไงว่า ทหารนี่เขาเป็นนักรบเก่ามาขอเวลาปรับตัวนิดนึงเดี๋ยวไอ้พวกนักกอล์ฟมันจะสูญพันธุ์เองถ้ารบกันไปเรื่อยๆต้องขอยืมให้รบกันไปเรื่อยๆต่อไปเดี๋ยวนักรบมันจะกลับขึ้นมา
เสแดงพูดแบบนี้เนี่ยไม่กลัวว่าโดนวินัยเรื่องกระด้างกระเดื่องต่อผู้บังคับบัญชา
เพราะว่าเราจะไม่ด่าผู้บังคับบัญชาเหมือนพี่เสรีแกด่าไงฮะอย่างนั้นแค่เอ่ยชื่อเลยด่านายของเราไม่ของเรา
โดน